คุณปางใช่ไหมครับ ผมขออนุญาต
เดี๋ยว นี่ ใช่คุณดรีมป่ะคะ
อ๋อใช่ครับ
โถ่ไอ้กระจอก ทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะไหนบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจไง แต่ทำไมถึงแต่งตัวสถุนขนาดเนี้ยมันโกหกกันชัด
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผมไปโกหกอะไรคุณตอนไหนอะ
ก็โกหกว่ารวยไง คนรวยที่ไหนเขาแต่งตัวกันแบบนี้ฮะเอ๋
เอ้าแล้วคนรวยจะแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ ฉันรับไม่ได้อะ ฉันขอเลิกคุยกับแกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวนะครับคุณปาง นี่เราเพิ่งเดทแรกเองนะครับ
ก็ใช่นะสิเดทแรกกับฉันแต่แต่งตัวสถุนแบบนี้มาเนี่ยนะ ฉันไม่อยากเป็นแฟนกับคนที่แต่งตัวแย่ๆแบบนี้ฉันอยากเป็นแฟนกับคนรวยๆเข้าใจไหม
อ่ะงั้นผมขอถามหน่อยฮะ คนรวยๆเขาแต่งตัวกันแบบไหนครับ
ก็ต้องทำผมดูดี ชุดสูทกางเกงแบรนด์เนม แต่ดูแกสิ ทุเรศ ขอตัวนะ ฮัลโหลนิว
เออแก เรื่องงานอ่ะ ฉันฝากให้แล้วนะ อีก2-3 วันเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลย
อ๋อเหรอ เออได้ขอบใจมากนะ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เสียงดูหงุดหงิด
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่หงุดหงิดกับชายลวงโลกนิดหน่อยอะ แค่นี้ก่อนนะแก ในดีม
คุณปาง
นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่าแกมาสมัครงานอะ
คือ
นี่แกจะมาแย่งงานฉันเหรอ ออกไปเลยนะออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันบอกให้ออกไปไง
เดี๋ยวนะนี่คุณบ้าปะเนี่ย นี่คุณจะมาไล่คนนู้นคนนี้เขาออกไปนี่คุณเป็นอะไรคุณประสาทเหรอฮะ
นี่ แกหาว่าฉันเป็นโรคประสาทเหรอ ปากดีนักนะ
สะใจยัง บ้าพอยัง ประสาทจริงด้วยวะ
ปากดี ไม่คุยด้วยแล้ว
คิดว่าจะมีคนแบบนี้ในชีวิตจริงวะ คิดว่ามีแต่ในละครสะท้อนสังคมวะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ
นางสาวเชอปางจันสุขสอน
ใช่ค่ะ
ฉันอ่านประวัติของคุณมาแล้วนะคะ คุณสมบัติของคุณเนี่ย ตรงตามที่บริษัทของเราต้องการเลยล่ะค่ะ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณจะรับดิฉันเข้าทำงานเลยใช่ไหมคะ
เบื้องต้นก็ใช่ค่ะ แต่ว่า ดิฉันต้องให้หุ้นส่วนของฉันนะคะ เป็นคนช่วยตัดสิน
หุ้นส่วน
ใช่ค่ะ อ๋อ นั่นไง มาพอดีเลย
แก ไอ้ดีม
คุณเชอปาง ทำไมคุณเรียกคุณดีมหุ้นส่วนของฉันอย่างนั้นล่ะคะ
อะไรนะคะ หุ้นส่วน
ใช่ครับหุ้นส่วน และที่ผมมาในวันนี้นะครับ ก็มาเพื่อรับตำแหน่งท่านประธานบริษัทนี้ไงครับผม
เดี๋ยวนะ เป็นไปไม่ได้ ไอ้คนแต่งตัวสถุนแบบแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาเป็นถึงประธานบริษัท ฉันไม่เชื่อ
เดี๋ยวนะ คุณสองคนรู้จักกันเหรอคะ
ครับ คุณผู้หญิงท่านนี้นะครับ เขาเทผมครั้งก่อนเพราะว่าผมแต่งตัว ไม่ดูไม่รวยครับ
อ๋อ คนนี้เหรอคะที่ คุณดีมเล่าให้ฟัง
คุณขำอะไรอะคะ
ก็ขำความคิดคุณไงคะ คุณคิดได้ยังไงอะคะ ว่าคนรวยเนี่ยเขาจะต้องแต่งตัวดูดีตลอดเวลา
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่าวันนั้นเสื้อตัวที่ผมใส่ไปเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แล้วคุณรู้ไหมว่า ทำไมผมต้องแต่งตัวแบบนั้น เพราะอะไร เพราะมันสะดวกสบาย เวลามาทำงาน เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันสบายตัว เข้าใจหรือยัง
คุณดีมคะ ดิฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะฉันขอโทษนะคะ
<laughs> ผมรับคำขอโทษจากคุณนะครับ แต่ว่า ผมคงไม่รับคุณทำงานที่นี่หรอกครับ
ทำไมล่ะคะคุณดีม
ก็เพราะว่าบริษัทของเราคงทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดต่ำตมเหมือนคุณไม่ได้ยังไงล่ะคะคุณเชอปราง
ออกไป ออกไปจากบริษัทผมไป ไป
เชิญค่ะ
เออฉันไปก็ได้คิดว่าฉันจะง้อเหรอฮะ ไปสมัครงานที่อื่นก็ได้เว้ย
เชิญครับ
คนแบบนี้ จะไปทำงานร่วมกับใครได้นะคะ
ใช่ครับ <coughs> คุณแตงโม เดี๋ยว <coughs> ผมฝากคุณเตรียมพาราให้ผมสัก2 เม็ดนะ กลัวผมป่วยแล้ว
นี่
เปียกอยู่เนี่ย
คุณไปเปียกจากไหนมาคะเนี่ยโอ๊ย
ก็ คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาจะไปสมัครงานที่อื่นนะเขาเล่นสงกรานต์กับผมนิดหน่อย <coughs> พารา2 เม็ด ผมฝากด้วยผมไปก่อนไม่ไหวละ นอนละ